สวัสดีค่ะ เพื่อนค่ะ นัดมาทานอาหารกลางวันนะคะ นี่ค่ะภัตตาคาร ดูนะคะ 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 มาทานอาหารกลางวันค่ะ ปลาค่ะปลา ปลาค่ะ นี่ค่ะ กุ้งมังกร นอนหลับ ปลานะคะ ปลาค่ะ นี่ค่ะ กุ้งมังกรค่ะ ปลาเสือค่ะ ปลาเสือ นี่กั้งเสือ กุ้งมังกรนะคะ ปลาค่ะ ปลา
B17 B17 A31
นี่ค่ะ กุ้งมังกรนะคะ
A31 A33
เอาตัวไหนคะ
A33
นี่ค่ะ โพลัสก้าละค่ะ นี่ค่ะ โพลัสก้าค่ะ
A34
เอาสักตัวหนึ่งไหมคะ
A34
มาทานข้าวค่ะ
A35
เพื่อนค่ะ
A35。
เพื่อนมาจากเมืองนอกค่ะ มาทานข้าวค่ะ นี่นะคะภัตตาคารค่ะภัตตาคาร มาทานข้าว